อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พบกับช่วง Halal Insight ที่จะนำข้อมูลข่าวสารในเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีฮาลาลมาฝากทุกท่านเช่นเคยค่ะ กับดิฉันนุริซันมหมัด ถ้าพูดถึงเรื่องอาหารแล้วเนี่ยในเรื่องของวัตถุดิบส่วนผสมต่างๆเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมากๆ เนื่องจากว่าเป็นต้นตอในเรื่องของการผลิตนั่นเอง ถ้าเราเอ่อเลือกวัตถุดิบที่ฮาลาลก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยฮาลาลด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเราพิจารณาในเรื่องของผลิตภัณฑ์เวลาเราออกไปซื้อออกไปตลาดซื้อของเนี่ยบนฉลากผลิตภัณฑ์เนี่ยเราจะเห็นส่วนผสมต่างๆ ที่เราสามารถที่จะอ่านฉลากแล้วก็เข้าใจได้ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ แต่ก็จะมีบางผลิตภัณฑ์นะคะที่มีการใช้รหัส ซึ่งหลายท่านน่าจะไม่เข้าใจว่ารหัสเหล่านั้นเนี่ยเป็นอะไรนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับวิทยากรของเรานะคะ ที่จะมาพูดถึงว่ารหัสเหล่านั้นเนี่ยคืออะไรแล้วก็มีการพิจารณายังไงบ้างนะคะ ท่านแรกว่าที่ดรฟาริดาเกตเลขานะคะ เป็นนักวิจัยของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ และท่านที่สองนะคะคุณกุลชิราสาแลหรือฟานีนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่วิทยาศาสตร์ของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ อยากจะให้พูดถึงในเรื่องของตัวเลขที่พูดถึงเมื่อสักครู่ค่ะว่าเวลาเราดูบนฉลากผลิตภัณฑ์เนี่ยเราเห็นเป็นตัวเลข E เอยและตามด้วยเลขเนี่ยมันหมายถึงอะไรค่ะ
ค่ะ เอ่อตัวเลขเหล่านั้นเนี่ยนะคะเป็นตัวเลขของวัตถุเจือปนอาหารนะคะ วัตถุเจือปนอาหารคืออะไร วัตถุเจือปนอาหารเนี่ยคือวัตถุดิบกลุ่มหนึ่งนะคะที่เราใส่เข้าไปในอาหาร เพื่อคุณสมบัติบางประการยกตัวอย่างเช่น เพื่อลดกลิ่นหืน เพื่อเพิ่มความคงตัวนะคะ ซึ่งวัตถุเจือปนอาหารกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มของสารเคมี ทีนี้การที่จะนำมาใช้ในอาหารเนี่ยก็จะถูกตรวจสอบแล้วอะค่ะว่ามีความปลอดภัยสามารถใช้ในอาหารได้ ทีนี้ก็จะมีการจัดกลุ่มโดยที่เขาจะจัดกลุ่มตามประเภทการใช้งาน เรียกว่าระบบเอ่อ e-number แล้วก็ ไอ เอ็น เอส number e-number เนี่ยก็คือเอ่อการจัดกลุ่มตามกลุ่มประเทศยุโรปนะคะ แล้วก็ ไอ เอ็น เอส number ก็คือสำหรับกลุ่มประเทศอื่นนอกยุโรปนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตัวเลขด้านหลังเนี่ยก็คือจะเป็นตัวเลขเดียวกัน จะต่างกันแค่ตัวตัวอักษรด้านหน้า ทีนี้เนี่ยในการที่จะนำวัตถุเจือปนอาหารเหล่านั้นเนี่ยนำมาใช้ในการผลิตอาหารฮาลาลเนี่ยการแบ่งกลุ่มตามระบบ e-number หรือว่า ไอ เอ็น เอส number ก็ดีเนี่ยจะไม่ได้ระบุสถานะฮาลาลของวัตถุดิบแต่ละตัว ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยนำมาพัฒนาต่อโดยการที่มาตรวจสอบโดยใช้กระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์ฮาลาลแล้วก็ใช้ห้องปฏิบัติการของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลของเราเนี่ยค่ะในการตรวจสอบสถานะของรายการวัตถุเจือปนอาหารแต่ละตัวค่ะ ก็พัฒนาเราก็เลยเรียกว่า H-number ค่ะ H ก็คือฮาลาลนั่นเองค่ะ
อืมค่ะก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะว่าเอ่อฉลากบนฉลากผลิตภัณฑ์เนี่ยเราจะเห็นเป็นตัวเลข E ตามด้วยเลขนั้นๆ ซึ่งก็หมายถึงว่าสารปรุงแต่งหรือว่าสารวัตถุเจือปนอาหารที่เติมเข้าไปเพื่อ คุณสมบัติบางอย่างที่อาจจะไม่ได้เป็นตัวหลักของการเกิดผลิตภัณฑ์ แต่ว่าช่วยอย่างที่บอกช่วยกันหืนช่วยกันเสียกันบูดอะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่งเราก็ต้องมีความเข้าใจหรือว่ามีข้อมูลที่เราสามารถที่จะหาได้ว่าตัวเลขที่เราเห็นเหล่านั้นเนี่ยมันฮาลาลหรือไม่ แต่อย่างที่บอกถ้าเป็นแค่ตัวเลข E number เนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงสถานะฮาลาลนั่นเองนะคะ ทางทีมงานของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลอย่างที่ดรฟาริดาได้พูดถึงเมื่อกี้ก็คือว่ามาพัฒนาเป็นเรื่องของ H-number หรือ Halal number นั่นเองนะคะ ในส่วนของ H-number เนี่ยค่ะมีการแบ่งแยกผลิตภัณฑ์กลุ่มผลิตภัณฑ์ยังไงบ้าง
ค่ะ H-number นะคะก็จะแบ่งเป็น สาม ประเภทค่ะ ก็คือ ฮาลาล by ฟัตวาฮาลาล by certification แล้วก็กลุ่มของมัชบูค่ะ
อืม ค่ะ
ฮาลาล by ฟัตวานะคะก็เป็นกลุ่มสารที่ผ่านการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ฮาลาลรวมถึงห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์แล้วนะคะว่ามีแหล่งที่มาจากธรรมชาติ แล้วก็กระบวนการผลิตไม่ซับซ้อน แล้วก็ไม่สุ่มเสี่ยงต่อสิ่งที่เป็นฮารอมนะคะ
ค่ะ
กลุ่มนี้เนี่ยก็จะผ่านการฟัตวาจากคณะผู้ทรงคุณวุฒิจุฬาราชมนตรีค่ะว่าสามารถใช้ในผลิตภัณฑ์อาหารได้
อืม ค่ะ
ค่ะกลุ่มที่สองก็จะเป็น Halal by Certification ค่ะ สารกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นสารที่เรารวบรวมฐานข้อมูลของสารที่ผ่านการรับรองฮาลาลจากหน่วยงานที่มีความน่าเชื่อถือทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศค่ะโดยที่เราก็จะระบุรายละเอียดของชื่อสาร
อืม
หน่วยงานที่รับรองฮาลาลนะคะ แล้วก็ชื่อบริษัทที่ได้รับการรับรองฮาลาลค่ะ
อืม
ส่วนกลุ่มที่สามก็จะเป็นกลุ่มของมัชบุ๊กกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีความคลุมเครือเนื่องจากว่ามีแหล่งที่มาได้ทั้งจากแหล่งที่เป็นฮาลาลแล้วก็ฮารอมนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยเราก็จะถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงค่ะ ก็จะให้หลีกเลี่ยงในการใช้นะคะ โดยที่เราก็จะแนะนำให้ใช้สารที่มีคุณสมบัติเหมือนกัน หรือว่าใกล้เคียงกันจากสองกลุ่มแรกแทนค่ะ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดสารในกลุ่มนี้เนี่ยถูกตรวจสอบแล้วก็ระบุสถานะฮาลาลได้นะคะ
อืม
แล้วก็ได้รับการรับรองฮาลาลแล้วเนี่ยก็จะสามารถย้ายไปอยู่ในกลุ่มของฮาลาล by certification ได้ค่ะ
อืมค่ะจากสามกลุ่มที่ทางคุณฟานีได้พูดถึงเมื่อสักครู่นะคะถ้าเราฟังในกลุ่มแรกเองเนี่ยที่ฟัตวาโดยสำนักจุฬาราชมนตรีเนี่ยทำไมถึงต้องมีการฟัตวาโดยสำนักจุฬาราชมนตรีกลุ่มแรกนะคะก็จะเป็นกลุ่มที่ได้จากธรรมชาตินั่นเองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเราทราบอยู่แล้วว่าได้จากจากธรรมชาติเนี่ยเป็นพืชอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือฮาลาลในตัวพืชอยู่แล้วกลุ่มที่สองแน่นอนก็คือเป็นกลุ่มที่ได้รับการรับรองอยู่แล้วเพียงแค่ว่าเราเอ่อมาเหมือนกับรวบรวมบริษัทที่มีการรับรองฮาลาลและกลุ่มที่สามก็คือเป็นกลุ่มที่สุ่มเสี่ยงเมื่อไหร่ก็ตามที่มั่นใจแล้วว่าฮาลาลก็อาจจะไปอยู่สองกลุ่มแรกแต่เมื่อไหร่ที่มั่นใจว่าฮารอมก็แนะนำให้เลี่ยงสิ่งนี้ไปทีนี้ผู้บริโภคหรือว่าผู้ประกอบการที่จะเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมีฐานข้อมูลยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็คือเราก็จะมี สาม แหล่งด้วยกันนะคะ แหล่งแรกก็เป็นหนังสือเล่มนี้นะคะ H-number ค่ะ ก็จะมีการรวบรวมสารที่ผ่านการตรวจสอบแล้วก็ระบุสถานะแล้วนะคะ อย่างในกลุ่มนี้ก็คือ Halal by Certification ก็จะมีรายละเอียดของชื่อสาร
ค่ะ
หน่วยงานที่รับรองฮาลาล แล้วก็บริษัทที่ผ่านการรับรองค่ะ
อืม ค่ะ
อันนี้เนี่ยก็จะมีจำหน่ายผ่านศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลนะคะ
อืม
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดหน่วยงานทางภาครัฐนะคะ สนใจข้อมูลในส่วนนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ค่ะ แหล่งที่สองก็จะเป็นแอปพลิเคชันค่ะ H-number นะคะ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถดาวน์โหลดได้ผ่านทั้ง Android แล้วก็ iOS ค่ะ ส่วนในแอปพลิเคชันเนี่ยเราก็จะมีการอัปเดตข้อมูลเข้าไปเรื่อยๆนะคะทำให้ข้อมูลเนี่ยมีความเป็นปัจจุบันค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็แหล่งที่สามเลยก็เป็นเว็บไซต์ค่ะ เอช โฟร์ อี ดอท ฮาลาลไทย ดอท คอม ค่ะ ซึ่งนอกจากสามแหล่งนี้แล้วนะคะ ถ้าเกิด ผู้ประกอบการหรือว่าบุคคลทั่วไปเนี่ยสนใจที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถสอบถามได้กับเจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลได้โดยตรงค่ะ
อืม ค่ะ ถ้าฟังทั้ง สาม แหล่งที่เราสามารถเข้าถึงฐานข้อมูลแล้วเนี่ย น่าจะเป็นตัว เอ่อ แอปพลิเคชันที่อยู่บน iOS หรือ Android บนสมาร์ทโฟน บน บนมือถือของพวกเราทุกคนนั่นเองนะคะ ที่จะเข้าถึงได้ง่าย ทีนี้เวลาเราโหลดมาไว้ในโทรศัพท์เราแล้วเนี่ย มีแอปพลิเคชันละ
ค่ะ
พอเรากดเข้าไปเนี่ย เราสามารถที่จะค้นหาได้เลยใช่ไหมคะ สมมุติว่าเราสงสัยสารตัวหนึ่งเนี่ย ก็คือเขียนเข้าไปได้เลย
ใช่ค่ะ ในแอปพลิเคชันเนี่ยเราก็สามารถ search ได้ทั้งรหัสของสารนะคะ
ค่ะ
ชื่อสาร ถ้าเกิดเราไม่มีข้อมูลในส่วนนี้ก็สามารถ search เป็นกลุ่มสารได้ค่ะ เช่น กลุ่มของสารกันเสีย กลุ่มของสารให้สี หรือว่ากลุ่มของสารให้ความคงตัวค่ะ
ค่ะ ฟังจากข้อมูลนี้แล้วเนี่ย ก็คือเป็นนวัตกรรมที่นับว่าเป็นประโยชน์ ก็ทราบมาว่าได้รับรางวัลจากภาครัฐเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะล่าสุดนะคะที่ผ่านมาเนี่ยแอปพลิเคชัน H-number ของเราเนี่ยก็ได้รับรางวัลการบริการภาครัฐระดับดีเด่นนะคะหรือว่าเป็นรางวัลที่ได้มาจากอพรหรือว่าสำนักงานพัฒนาระบบราชการนะคะก็เป็นรางวัลที่มอบให้กับหน่วยงานภาครัฐที่มีผลงานที่โดดเด่นนะคะในแง่ของการบริการให้กับภาคประชาชนค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลของเราค่ะ
ก็ก่อนที่จะนวัตกรรมนี้จะได้รับรางวัลแน่นอน ก็จะต้องมีการใช้งานกับผู้ใช้งานจริง ไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคหรือโรงงานอุตสาหกรรม อยากจะให้ยกตัวอย่างโรงงานอุตสาหกรรมที่ได้มีการใช้ตัวแอปพลิเคชัน H-number เนี่ยค่ะ
ค่ะภาคอุตสาหกรรมนะคะก็จะใช้ H-number ค่ะในส่วนของการจัดซื้อในการเลือกซื้อวัตถุดิบที่ผ่านการรับรองฮาลาลนะคะก็จะช่วยให้ผู้ประกอบการเนี่ย
อืม ค่ะ
ประหยัดค่าใช้จ่ายลดค่าใช้จ่ายในส่วนของการตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการนะคะแล้วก็จะช่วยลดระยะเวลาในการตรวจรับรองฮาลาลด้วยค่ะ
ค่ะ
อย่างในส่วนของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนะคะบางจังหวัดเนี่ยก็มีการใช้ฐานข้อมูลเนี่ยร่วมกับการตรวจพิจารณาในการขอรับรองฮาลาลด้วยเช่นกันค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีคลิปสัมภาษณ์ประสบการณ์จาก
ค่ะ
ผู้ที่ใช้ฐานข้อมูลนะคะจากหน่วยงานต่างๆค่ะก็เชิญรับชมได้เลยค่ะ
บริษัทนะครับมีการยื่นขอรับรองฮาลาลนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับก็มีน้องๆนักวิทยาศาสตร์นะครับจากวิทยาศาสตร์ฮาลาลนะครับได้เข้ามาช่วยเหลือในการวางระบบนะครับแล้วก็เตรียมพร้อมโรงงานเข้าสู่กระบวนการยื่นขอรับรองฮาลาลนะครับอบรมในเรื่องของการ ผลิตสินค้าอาหารฮาลาลนะครับช่วยในเรื่องของการจัดวางสายพานการผลิตสินค้าอาหารฮาลาลนะครับการคัดเลือกวัตถุดิบแต่ละตัวนะครับความเสี่ยงของวัตถุดิบแต่ละตัวนะครับมีฐานข้อมูลฮาลาล number นะครับหลังจากนั้นก็จะมีในเรื่องของ H-number application นะครับซึ่งจะช่วยในเรื่องของการสืบค้นนะครับข้อมูลของวัตถุดิบแต่ละตัวนะครับว่าเคยผ่านการรับรองฮาลาลมาแล้วหรือยังนะครับทำให้เราสามารถสืบค้นได้สะดวกและก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้น
ครับก็ต้องขอขอบคุณศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่มีส่วนช่วยสนับสนุนในการพัฒนานวัตกรรมที่เป็นโปรแกรมเพื่อมีส่วนช่วยเหลือในการตรวจสอบสถานประกอบการ ที่มีการขอรับรองเครื่องหมายฮาลาลให้สะดวกและประหยัดเวลาขึ้น
ค่ะก็จากคลิปที่จบไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะก็เป็นการใช้ประโยชน์จากแอปพลิเคชันหรือว่าระบบฐานข้อมูลของเรานะคะที่เราได้นำไปให้กับโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยได้ใช้ประโยชน์แล้วก็เข้าถึงข้อมูลของเรานะคะ ขอเสริมนิดนึงนะคะในเรื่องของการจัดทำฐานข้อมูล H-number เนี่ย ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลของเราในนามของประเทศไทยเนี่ยได้ริเริ่มแล้วก็จัดทำขึ้นมาเป็นที่แรกเลยนะคะทำให้เราเนี่ยได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการร่างมาตรฐานระดับโลกนะคะของ โอ ไอ ซี ซี เอ็ม ไอ ซี อะค่ะในในเรื่องของ Food Additive หรือว่าวัตถุเจือปนอาหารนะคะซึ่งก็น่าจะออกมาเร็วๆนี้
นับเป็นนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคหรือว่าผู้ประกอบการที่จะมีการผลิตในเรื่องของผลิตภัณฑ์ฮาลาลนั่นเองนะคะซึ่งอย่างที่บอกก็คือเป็นนวัตกรรมที่คิดค้นที่แรกเลยที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะเป็นที่แรกของโลกนะคะที่สามารถที่จะออกมาเป็นรูปแบบไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือตามแอปพลิเคชันแล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะแล้วก็ถ้าใครสามารถที่จะดาวน์โหลดก็สามารถที่จะดาวน์โหลดไว้ในมือถือของท่านแล้วก็ใช้งานได้เลยนะคะสำหรับช่วง Halal Insight ในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะเราสามคนก็ขอลากันไปก่อนนะคะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์